การดำเนินการแบบผสมนะครับ combined operations ก็จะมีทั้งคูณบวกลบ อยู่ในนี้ในพหุนามนี้เลยนะครับ มีหลายวงเล็บนะครับ มีสามวงเล็บ ก็ทำวงเล็บที่อยู่ในสุดก่อนนะครับ เราก็จะเห็นว่าวงเล็บ ปีกาเนี้ยอยู่ข้างนอก แล้วก็วงเล็บที่เป็น bracket เนี่ยอยู่รองลงไป แล้วก็อันนี้ในสุดนะครับ เราก็ดูในสุดนี้ก่อน มีลบ x อยู่หน้า ครับ เราก็เอาลบ x ลบ x เนี่ยคูณเข้าไป ทีนี้แล้วคูณทีนี้ เข้าไปในวงเล็บ เราก็จะได้ลบ x คูณสามก็ได้ลบ สาม x ลบ x คูณลบ x ก็เป็นบวก x กำลังสองนะครับ นี่คือลบตัวนี้คูณเข้าไปนะครับ เราก็ได้ตัวที่มีอยู่เดิมคือ x ครับเอาวงเล็บปิดไว้ ตัวอื่นไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ลบสาม ก็ห้า ปีกลางแล้วก็ลบ สาม x โอเค ต่อไปก็ทำ ในวงเล็บต่อไปนะครับ ลบสามเราจะเห็นว่าลบสามเนี่ย คูณอยู่ข้างหน้า แล้วก็ลบสามคูณเข้าไปนะครับ ลบสามตัวนี้คูณเข้าไป ลบสามคูณ x ก็ได้ อ๋อก่อนจะรวมก่อนจะทำรวมพจน์ซะก่อนนะครับ มีบวก x ตัวนี้กับลบสามบวกหนึ่งกับลบสามก็ได้ลบ สอง x นะครับ เขียนไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ได้ลบ สอง x สองตัวนี้กลายเป็นลบ สอง x แล้วนะครับ เราก็ลบสามคูณกับลบ สอง x ก็ได้บวก หก x แล้วก็ลบสามคูณกับ บวก x x กำลังสองก็ได้ลบ สาม x กำลังสองนะครับ ก็ปิดวงเล็บไว้ อ๋อแล้วก็มีห้านะครับ มีห้าตรงนี้ เราปิดวงเล็บด้วยปีกา วงเล็บด้วยปีกาโอเค เสร็จแล้ว เราก็จะเห็นลบอยู่หน้าวงเล็บ หน้าวงเล็บปีกานี้นะครับ เราก็ถ้าเห็นลบก็คือลบหนึ่งคูณนั่นแหละ พอลบหนึ่งคูณเนี่ย เครื่องหมายข้างในก็จะเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามหมดนะครับ คูณเข้าไปนะครับ เราก็ได้ ลบห้า ลบ หก x บวก สาม x กำลังสอง ก็จะเป็น สาม x นะครับ ก็เหมือนลบหนึ่งคูณเข้าไปนั่นแหละนะครับ ลืมใส่เท่ากับ แล้วก็จับพจน์ที่คล้ายกัน เทอมที่คล้ายกันมารวมกันนะครับ สาม x ลบ หก x พอเราเขียนดีกรีเรียงกันนะครับ เอา สาม x กำลังสองขึ้นมาก่อน สาม x กำลังสอง แล้วก็อันนี้รวมกันก็เป็นลบ สาม x แล้วก็ลบห้า ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ ในในขั้นตอนของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ยากนะครับแต่ว่า ระวังเรื่องเครื่องหมายเวลาคูณกันนะครับเท่านั้นเอง แล้วก็การทำอย่างละเอียดละเอียดนะครับถ้าค่อยๆทำไปใจร้อนนะครับเพราะว่า มันไม่ยากก็ค่อยๆทำก็คิดว่าคงจะถูกนะครับสวัสดีครับ